อะไรนะยัน
ก็มีผู้สาวคนใหม่มาอีกแล้ว
อะไรนะ
นั่งมีผู้สาวมาหาแล้ว
ใคร
ไม่รู้นั่งจูจีกันอยู่
ใครไอ้โต้งเหรอ
โอ้โห
อ่ะอะไรอย่างเงี้ยเหรอจริงเหรอ
เขาว่ามันเป็นแฟนกัน
นั่งคุยกับใครอยู่
นั่งคุยกับ
สาวเหรอผู้สาวเหรอไม่ใช่กระเทยเหมือนเดิมนะ
ไม่ใช่กระเทย
<laughs> โอ้จริงเหรอ
แท้เลยเขาบอกเขาเห็นมันบอกว่ามัน
อุ้ย
แฟนมันอยู่สิรินธรมันบอกอำเภอสิรินธร
อุ้ยไหนพาไปดูดิ ไปดูดิทางยันเป็นยังไงวะ ไม่ใช่ไม่ใช่สายเหลืองเหมือนเดิมนะ
ไม่ใช่เลยว่า
เอ้า โต้งมันก็ลายเว้ย ลายว่ะ มีผู้สาวมันด้วยเว้ย อยู่ไหนวะนายัน
ตอนนี้โต้คงจะ มีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วมั้งทีนี้มัน
จริงดิอุ้ย ไหน ข้างในนู่นเหรอ
นั่งถือๆกันอยู่
โอ้ยสูสีกันเลยเว้ยใครวะ
ไหนโต้
โอ้ย โต๊ะขาล็อก
ไม่น้อง
เป็นไงสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวัยรุ่น
อะไรยังไงใครขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหม ไม่หน่อย
ให้หน่อย
ว้าว
สวัสดีค่ะ ชื่ออนันทิชาวงลาค่ะ
โต้งขาล็อกทำไมมานั่งคุยกับผู้สาวอยู่นี่
เอาพี่ต้องเตรียมมาหน่อยเสียไหม
โอ้ผู้หญิงเนี่ย
ผู้หญิงค่ะ
ไม่ใช่กระเทยใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
รอบแล้วดิ รอบแล้วโต้งนั่งคุยกับกระเทย
เปิด เปิดแมสค่ะ
เปิดแอด
ไม่
โอ้
โชว์เปิดเผ้ยโฉมหน้าแท้จริงโจทย์เขาจะได้รู้ว่า
โอ ว้าว พี่
เขาจะได้ตาม
หน้าสวยด้วยครับน้ายันเป็นไง
ก็ เคยมาแล้วรอบนึง แต่พี่เขาไม่ว่าง พี่เขา ทำงานอยู่
เป็น เอฟ ซี เหรอหรือเป็นแฟนโต้งปะเนี่ย
เป็น เอฟ ซี ค่ะ เป็น เอฟซีใช่ค่ะ
เอฟ ซี เหรอ
เอฟซี
นึกว่าโอ้นึกว่าแฟนโต้งเหมือนเดิม ไม่ใช่แฟนเหรอ แต่โต้งรู้สึก
เอฟซี
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นแฟนดีไหมอะไรประมาณนี้
โอ้
เขินนะ
เขิน
ย
เขาเป็นแฟนกันอ่ะเขินน้องเขาเขินเฉยๆ
เขิ น
แต่ดูสายตาโต้งนี่คิดไปไกลแล้วนะ
เห็นว่าเป็นแฟนแต่แต่น้องเขาคงเขินเขาไม่กล้าพูดนะโต้ดูดิ
ฉันมันคิดไปไกล ฝันเอาไว้อย่างดี
พี่เขาโสดหรือเปล่า
โสดค่ะเป็นเป็น
โสดเหรอ เป็นพี่เรียกพี่ได้แบบหรือว่า
เป็นพี่ เป็นรุ่นพี่
อายุเท่าไหร่ครับ
น้องน้อง
อายุสามสิบสี่
โอ้ยน้อง
น้องพี่โอ
น้องใช่ไหมคะ
โต้งอ๋อเรียก
เล่
น้องเลย
น้อง
โต้งว่ายังน้องพี่โอเล่เลย
อ๋อ
โต้สามสิบเจ็ดแล้วสามสิบสามสิบแล้ว
อ๋อ เป็นน้อง
นี่เรามาถ่ายเขานั่งจีบกันเลยใช่ไหมเนี่ย
ผมก็เห็นโต้งนี่คือเคยพาน้องก็มาเลยมาบอกผมว่า
เออ
วิธีการใส่กุ้งครับ
อยากไปนั่งข้างโต๊ะนี่นะ
น้องเขาก็เคยใส่กุ้งเลยบอกผมให้เอา
สรุปเราขออนุญาตถ่ายนะครับมาถ่ายโต้งจีบจีบสาวเลยนะเนี่ยแสดงว่า น้องเขาโต้งพูดกับ เอฟ ซี หน่อยเป็นยังไง
ครับผม
นะ
อ่า โต้งก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะ
ก็อยากให้โต้งเป็นมีแฟนเป็นตัวเป็นตนนะ
<laughs>
โอ้โห
โต้งชอบชอบน้องเขาเปล่า
ขอบคุณมากครับพี่
โต้ง
ฮะ
ชอบน้องเขาไหม
โอ
ชอบไหม้
ถ้าให้ชอบ ถ้าน้องเขา ให้ชอบ โต้งก็ชอบทั้งหัวใจเลยพี่โต้ง
<laughs>
อ้ายเขินจังเลย
เออ อ้าว เอฟ ซี เป็นพยานครับ โต้งชอบวะเนี่ย
ค่ะ
เอฟ ซี เป็นพยานนะ
น้องเขาคง
ค่ะ
ชื่อน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อแนนค่ะ
น้องแนน
หรืออีกชื่อหนึ่งก็ชื่อขวัญตา
ชื่อขวัญตาครับ
ค่ะ
ฮะ
คนพิบูลนี่เปล่าครับ
คนสุรินทร์ค่ะ
คนสิรินธรด้วย
เป็นคนสุรินทร์
สิรินธรอุบลเหมือนกัน
ก็วนกันบ้านเกิดผมก็อยู่สิรินธรอำเภอนามสกุลฝางคำอยู่สิรินธรเกือบทั้งหมดเลยนะ
อะไรโต้ง ใช่ไหมครับสามคำมา
น้องเขาคงจะรู้นามสกุลฝางคำเยอะแยะเลยสิรินธร
โอ้
นามสกุลวงลาค่ะ
บงลาเฮ้ยบงลาเคยได้ยินครับคุณคุณบอก
ค่ะ
ก็คงอยู่ใกล้ๆที่ที่นะสิรินธร
พอดีพี่โต้ง
อ่าเป็นไงเล่าหน่อย
จะให้เขาให้เสื้อตัวหนึ่งไว้เป็นของขวัญ
ว้าว
จริง
ก็ขาล็อกให้เสื้อน้องเขาด้วย
ให้เสื้อให้เสื้อตัวหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นลายอะไร
ว้าว เสื้อ
ทำไมไม่
เสื้อ
เอา
เอา
อะไร
ลายออกมา
เอา เสื้อจอนนี่ให้น้องเขาหรอมีไหมเสื้อลูกพี่ที่โต้งใส่บอก
โต้งมีแบบเดียวนะพี่
อ๋อมี
นี่ไง
ให้ เอฟ ซี โอเค
ไอ เอฟ ซี
เอฟซี
เดี๋ยวครับ
นี่ไงค่ะจะขอเป็น
ว้าว
ไม่
เอฟ ซี ตลอดไป
ไม่ชอบกูนั่นคือปัญหาของ
ตอนนี้สวยไหม
มึง
โอ้โห
นี่
สวยครับสวยครับ
น้องเขาคงจะ
นี่ค่ะ
สรุปว่า
มาเยี่ยมโต้งบ่อยๆนะ
โอ้ยพี่ดีใจค่ะ
มาอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งค่ะ จะได้มาทางนี้ค่ะ
ทีละครั้งเหรอ
ดีใจครับ
ใช่มา
เรา
ผม
เยี่ยม
เจอกันวันไหนวันนี้ใช่ไหมเนี่ย
เจอเจอหลายรอบแล้ว
เจอเจอครั้ง
แต่ว่า
ค่ะอ่าฮะ
หลายรอบแล้วเหรอ
อืม
พวกพวกเรา
อ๋อ
แต่ว่า
ยังไม่เจอไงโอเล่
โต้งจีบ
เพิ่ง
อืม
มานานแล้วใช่ไหมเนี่ย
เจอ
อ้าว
เขา มาคราวนั้นพี่จอนนี่ก็อยู่ตรงนู้นพี่ตุ๊ดพี่ที่เขาก็พาไปหา
ครับ ครับโอ้ เจ๋วครับ โต้งอ่ะพูดหน่อยยังไง
ครับผม
สุขเป็น เอฟ ซี แต่ก็โต้งก็คิดจริงใช่ไหม
เอฟ ซี ครับตอนนี้นะ เอฟซีแต่วันข้างหน้า
ตอนนี้ เอฟ ซีนะครับ
โต้งก็อยาก
เป็นพัดลม
ฮะ
ขอเป็นพัดลมได้ไหม ขอเป็นแฟน
พัดลมถ้าอย่างนั้นก็ ปากกาพัดลมปืน
เป็นยังไง
เป็นแฟนกัน
เออ
<laughs>
เออโอ้ยมุกล้ำลึกว่ะ
ไม่ล้ำลงพี่มุกห้าบาทสิบบาทพี่ก็
โอ้
เอาใส่
มุกแจ๋วครับวันนี้คลิปนี้ครับ
อ่ะซื้อไปก่อน
เอฟ ซี ได้ดูอีกแล้วครับโต้งขาล็อกคุยกับสาวๆครับ สาวคนใหม่ของโต้งขาล็อก คนนี้น่าจะจริงจังเนาะคนนี้เนาะ
โอ้ขอให้จริงจัง
จริงจังไหมครับอ่าถามน้องเขาหน่อย
ขอให้จริงจังทีเถอะ
ก็ถ้าเกิดรักจริงก็จริงจังด้วยค่ะถ้าเกิดรักไม่จริงไม่เอา
ไม่จริงเอาใช่ไหม
เอาไม่ใช่รักไม่จริงไม่
เอ้า
จริงเอา
เอาเอาจริงจัง
มาพี่เค
อะไรอ่ะ
พี่เค
เอาดีครับ
โต้งขาล็อกแอบมาคุยกับสาวอยู่นี่
สวัสดีค่ะ
เอาละเอาตายห่าแล้วต้องงี้ก็ต้อง
ก็อยากให้น้องชายมีแฟนนะคิง
พี่ไปนั่งนู่นไป
ก็ต้องมีขันหมากอย่างเงี้ย
เออ
ฮะ
เรามาคุย
ฮะ
คิงก็ต้องเป็นเจ้าภาพด้วยนะ
มามา
โหตายละ
มาคุยคุยขอสาวให้น้องให้
น้องชายหล่านะนี่
อ๋อเหรอ
น้องเขาหน่อย
น้องคนเล็กเลยใน
ให้เป็นให้เป็นพ่อสื่อเลยเหรอ
ขอสื่อให้หน่อยเอาจริงนะเนี่ย
ในทีมงานน้องชายคนเล็กเลย
มันมันจะเลี้ยงเขาได้เหรอตัวเองยังเลี้ยงไม่ได้เลย
จะเอาสิจะเอาเขาจริงจะเอาจริงนะเนี่ย
ฮะ เออ เอาจริงหรือเปล่า เอาจริงก็ดีนี่เป็นฝั่งเป็นฝา
ก็คนอย่างฉันมีแฟน
นี่เป็นฝาพังๆไม่ได้นะ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขามีอายุด้วย ถ้าไม่เอากูเอาเนี่ยโต้งนะ
โอ้ยพี่ก็
อ่าช่วงราวเขาเดียวกับพี่เลยเนี่ยเบียดเบียดกันเลยสี่สิบต้นๆเนี่ย
น้องสามสี่
เหรอ
พี่อย่าทำแบบนั้นกับน้องเลย
สามสี่เหรอ อ่าถ้ารักกันจริงชอบจริงก็ไม่ว่าอะไรพี่ก็เปิดทางให้ก็รักกันก็ดูแลกันให้ดีๆจะเป็นคู่ครองถามถามเจ้าของเขาก่อนถามคุณผู้หญิงเขาก่อนว่า
ครับ
เลี้ยงมันได้ไหมจะให้มันเลี้ยงหรือจะเลี้ยงมันเนี่ยฮะ
โอ้ยมันก็ต้องเป็นหน้าที่ของสุภาพบุรุษนะพี่ที่จะ
อ๋ออ่ะ โอเคเรียกเขาเขินนะ
เออเนี่ย
ครับเอฟซีครับ
เกินค่ะเกินมากเลย
อ่า
มีอยู่คลิปหนึ่ง ที่น้องชายคนเล็กนะมีสาวมาคลิปนั้นก็สรุปว่า
กระเทยครับ
อ่าสายเหลืองสายเหลืองอ่า
สายเลย แต่รอบ
พอเปิดหน้าคุยกันนักนานนะพอเปิดหน้าออก
วันนี้ อ่า
ก็จึงรู้ว่าไม่ใช่
คอนเทนต์
เหรอ
เป็นคอนเป็น
คอนเทนต์
ผู้หญิงแท้ค่ะผู้หญิงแท้
คอนเทนต์เฉยๆนะครับผม
อันนี้กี่แคสตอนนี้
ตัวนี้ของแท้
อ่ะวันนี้เจอของแท้แล้วเนื้อคู่เกิดแล้วที่นี่
ตอนนี้ <laughs>
น้องชายคนนี้เคยถามผมตอนนั้นผมทำคอนเทนต์อยู่ตอนนั้นพี่โอเล่เรื่องอะไรว่าอยากมีเนื้อคู่
ครับ
ใช่ป่ะที่พี่บอกเองบอกว่าถ้าถึงเวลามันจะมา
ครับ
อ่าฮะ
เอง
อ่าฮะพี่จำได้ครับน้องจำได้อยู่
นะของพวกนี้ถึงเวลาจะมาเองไอ้ตอนนี้แสดงว่าคิงดำก็ดูแม่นอยู่แม่นป่ะพี่
แม่นแม่นแม่น
แม่นนะ
<laughs>
แม่นอยู่
<laughs> อ่ะรักกันชอบกันไม่ว่ากันก็ดูแลกันนะดูใจกันไปก่อนนะคุยกัน
ค่ะ
ครับผม
ได้คุยกันได้ครับก็
ค่ะ
ฝาก เอฟ ซี ครับติดตามด้วยฮะ
ว่างน้องเขาก็มาเยี่ยมบ่อยมาเล่นบ่อย
ครับ
นะพี่ใหญ่ๆถ้าน้องจะมีก็ต้องนะเราก็อยากให้มันมันเป็นเป็นผู้เป็นคนนะดีเป็นฝั่งเป็นฝาเพราะตอนนี้มันขาดคนดูแลนะ
พี่เชษฐ์
อ่าดีสุเชษฐ์เข้ามาคนหนึ่งสุเชษฐ์
มา พี่สุเชษฐ์ ครับครับพี่สุชาติ
สุเชษฐ์
เปิดแมสเปิด
พี่เปิดตัวแฟน
เปิดแมส
สวัสดีค่
ตัวแฟนใหม่
หน่อยพี่ชายเปิดแมสหน่อย
ะสวัสดี
เชษมา
ก็
ชอบสแคท
เออ
อ่า
พี่เชษเห็นน้องสะใภ้ยัง
พี่เชษฐ์ครับ
เนี่ย
น้องสะใภ้นะ
เชษ
ครับ
ถ้าเขาเรียกมาหกหมื่นผมออกสี่หมื่นเช่นออกสองหมื่นแล้วกัน
สองหมื่นกีบเหร้อโอเคก็สอง
โอ
อ่ะ
หมื่นกีบอ่ะ
อ่ะ
สองหมื่นกีบโอเค
ค่าดองเท่าไหร่เดี๋ยวจะรวมตังกันให้
สองหมื่นกีบอ่า อ่า
ถ้ายังไงก็ขอบคุณพี่เคไว้ก่อนเลย
โอ้
กูไม่มีหรอกไอ้ห่ากูต้องขายควายลูกพี่แล้วแหละ อ่ะดูดูใจไปก่อนนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งเชษนะนิสัยดีมากพี่ชายใหญ่ผมคิงดำแล้วก็
สวัสดีค่ะ
พี่โอเล่นะเลยเจ้าของช่องนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ก็ถ้ารักกันชอบกันไม่ว่ากันนะคุยกันได้นะคนเราก็อยากให้แฟนๆติดตามพวกเราเพราะช่วงนี้ไม่มีคลิปอะไรใหม่ๆ
ครับ ครับ
นะ ก็พอดีเลย เอฟ ซี มาตัวจริงมาก็เป็นก็ได้คุยกันนะคุยกับน้องชายอ่ะโอเคแล้วเดี๋ยว
ครับ โอเค
ฝากติดตามพวกเรานะฮะดูแล้วกันนะฝากติดตามด้วยคลิปอะไรใหม่ๆที่จะปล่อยออกไปนะครับ
ครับ
คลิปนี้ฝากติดตามด้วยนะครับช่องโอเล่มีสองนะครับน้องชายโต้งแล้วคุณพี่เลยนะฮะน้องสะใภ้น้องสะใภ้ต้องมีบอกนะ
ขวัญตาค่ะ
ขวัญตาน้องแนน
ขวัญตาอ๋อ
น้องแนนค่ะ
อ่ะ
แน่นแน่น
น้อง
โอเค
แน่น
แนนขวัญ
นะฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ใครเข้ามาดูช่องของโอเล่ครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับ
ครับ ครับ
กดแชร์แชร์ สักนะใครกดแชร์แล้วจะรวยนะช่องเรา
กดแชร์ครับ
กดแชร์แล้วจะรวยอ่ะวันคลิปนี้เราลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับไปเลย
สวัสดีค่ะ <laughs>
ไอ้น้ำนี่มันจะเปิด
ต้องถอดนะ
ผมไม่จะปิดป่ะเนี่ย
อ้าว